สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาชมสวนเหมือนเช่นเคยนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมา จาก ฤดูร้อนนะครับ ก็กลับกลายเป็นฤดูหนาวอีกครั้งนะครับ อากาศหนาวเย็นจัด สมดังคำของครูบาอาจารย์ที่ว่า ต่อไปวันเดียวกัน จะมีถึง3ฤดู ก็คือจะมีทั้งร้อนหนาวฝน ในวันเดียวกัน และแล้วในตอนนี้ ก็ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ จากการที่เข้าสู่ฤดูร้อน กลางวันร้อนจัดมาก กลางคืนก็ร้อนจัด จู่ๆอาทิตย์นี้ อากาศก็หนาวจัดนะครับ ต้องนำเสื้อกันหนาวมาใส่ในฤดูร้อน อันนี้ก็คือ สภาวะอากาศแบบสุดขั้วที่กำลังเกิดขึ้นจริง ในโลกยุคปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเราอยากเอาตัวรอดเราก็ต้องทำตาม คำของครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น โดยการนำ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ และก็การรู้จักใช้ ชีวิตแบบพอเพียง การทำโคกหนองนา อันนี้นี่เองนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานั้น จะสามารถที่จะอยู่รอดได้ในยุคของโลกเดือดนั่นเอง วันนี้จะพามาดูวิธีการทำสาวต้นพริกนะครับ เห็นว่าพริกที่ปลูกไว้ที่สวนนั้น อันนี้จะเป็น ฤดูกาลใหม่แล้วนะครับ ก็คือ มีการผลัดใบและก็ ออกผลชุดใหม่ออกมา มีการทำให้ต้นพริกของเรานั้นมีกินตลอดทั้งปีนะครับ พริกจะอายุยืนมากนะครับ อยู่ได้ 2-3 ปีถ้าเราบำรุงดี ก็คือ การตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดแต่งกิ่งต้นพริกนะครับ พอเราตัดแต่งกิ่งต้นพริกแล้วนะครับ พริกก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ ออกดอกออกผลออกมาใหม่นะครับ ส่วนนี้นะครับที่ทำการตัดแต่งกิ่งทำสาวแล้ว เห็นไหมครับว่า พริกก็จะ แตกกิ่งก้านสาขาออกดอกออกมาใหม่นะครับ เห็นชัดมากสำหรับกอนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าโอ้โห สำหรับท่านที่ ได้ติดตาม ช่องนี้นะครับ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่า พริก โซนนี้นะครับปลูกเอาไว้เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ในตอนนี้ก็เริ่มที่จะตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับ และแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ พริกก็กลับมาดกอีกรอบหนึ่งนะครับ แตกกิ่งก้านสาขา ดูแล้วเหมือนกับงามกว่า การออกครั้งแรกอีกนะครับ อันนี้ก็แปลกนะครับ ดูแล้วมีความสดใสหรือว่าอาจจะเป็นที่ ฤดูร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสู่ฤดูหนาวอีกครั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเพราะว่าสภาวะอากาศที่กำลังแปรปรวนเลยทำให้พริกนั้นงามหรือเปล่า ส่วนนี้จะเป็นพริกที่ได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งทำสาวเหมือนกันนะครับก็จะมีองครักษ์ประจำสวนนะครับมาคอย ตรวจตาดูนะครับ วันๆไม่ทำอะไรครับมีแต่นอน นี้ก็ให้ทำงานบ้างนะครับไอ้รถถังนะครับ นี่ก็จะเป็นการทำสาวของพริกง่ายๆนะครับ เราก็แค่ตัดแต่งกิ่งของพริกนะครับ พริกก็จะ แตกกิ่งก้านสาขาออกใหม่ใช่ไหมครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วที่สำคัญก็คือไม่ใช่ว่าตัดแต่งกิ่งแล้วเสร็จนะครับก็ต้องทำการใส่ปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยนะครับแล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ ที่สวนจะใช้ทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยคอกนะครับเห็นไหมครับที่ตรงโคนต้นก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ด โรยเอาไว้นะครับก็เลยทำให้พริกนั้น แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเหมือนกับ พริกเพิ่งปลูกมาใหม่นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นพริกที่ ผ่านการทำสาวนะครับ ผ่านมาประมาณ4เดือนนะครับทำสาวแล้วพริกก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับสวยกว่า พริกชุดแรกอีกนะครับนี้จะเป็นพริกที่ กำลัง ทำสาวแตกกิ่งออกมาที่สำคัญก็คือ ในช่วงแรกนั้นที่ปลูกตอน 1-2 เดือนแรกนะครับก็จะมี แมงรุมมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ไหมครับ ไม่มีแมงรุมเลยนะครับใบสวยสดงดงามมากนะครับเขียวขจีนะครับ กำลังผลิดอกออกผล นะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับที่ซื้อมาจากตลาดเราซื้อมา10 บาทได้20ต้นเห็นไหมครับก็ปลูกเอาไว้หลังจากนั้นก็ไม่ต้องซื้ออีกเลยนะครับก็คือนำเมล็ดไปหว่านไว้ให้ทั่วสวน เมล็ดที่แก่ๆนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เราก็นำไปโยนทิ้งไว้ให้ กระจายทั่วสวนของเรานะครับ มันก็จะกระจายออกไปแล้วก็ จะเกิดงอกขึ้นมาเองเมื่อฝนตกหรือว่า สภาวะอากาศที่เหมาะสมดังนั้นพริกที่เราซื้อจากตลาดต่อไปเราก็ ไม่จำเป็นต้องซื้ออีกแล้วนะครับก็คือซื้อมาครั้งเดียวหลังจากนั้นก็เพาะเมล็ดเองได้นะครับ หรือว่าจะไม่ต้องการเพาะก็โยนมันไปให้กระจายทั่วสวน แล้วก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยนะครับ แค่นั้นเองนะครับพริกก็จะเจริญงอกงามขึ้นมาเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆในการทำสาวพริกนะครับตัดแต่งกิ่ง ที่สำคัญก็คือทำสาวอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้อง ให้น้ำใส่ปุ๋ย บำรุงอยู่สม่ำเสมอนะครับพริกก็จะ เจริญงอกงามมานะครับอันนี้จะเป็นพริกใต้ต้นกล้วยและก็ใต้ต้นทานตะวันเห็นไหมครับ ต้นทานตะวันนั้นวายไปแล้วนะครับแต่ว่าพริกที่เรา แต่งกิ่งทำสาวเห็นไหมครับโอ้โห กำลังงามมากเดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับก็จะทำให้พริกนั้น ดกนะครับ แล้วก็ ออกผลเต็มต้น อันนี้จะเป็น พริก ชุด ก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ยังเก็บไม่หมดใช่ไหมครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ แล้วก็ปลอดแมลง ที่สวนจะเป็นการทำเกษตรแบบ ปลอดสารนะครับ จะไม่ใช้สารเคมีในการฉีดพ่นฆ่าแมลงนะครับ ก็จะใช้น้ำหมักธรรมชาติ น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ใช้ใบยาสูบหมักหรือว่า สารอื่นๆที่เป็นกึ่งๆธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่ได้ ใช้สารเคมีฉีด ก็ได้กินนะครับ ได้กินจน <laughs> ได้แจกนะครับ แล้วต่อไปคงได้ขายนะครับ เพราะว่าฤดูแล้งนี้ ก็น่าที่จะมีราคาแพง ดังนั้นช่วงที่ราคาถูกเราก็ไม่ขายนะครับ เราก็กินแล้วก็แจก แต่ว่า ช่วงที่มีราคาแพงเราก็จะเก็บไปขายนะครับ เพราะว่า จะได้ราคาที่แพงกว่าหลายเท่านะครับ ก็จะพาไปดูพริกที่ อายุยืนที่สุดในส่วนนี้นะครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับพริกต้นนี้นะครับ ปลูกไว้ใต้ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงกลางสวนเลยนะครับ อยู่รอดมาถึง 1 ปีแล้ว แล้วก็ทำการทำเสามาอีกหลายรอบนะครับ รอบนี้ก็ทำเสาเหมือนเดิม เห็นว่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกกะเหรี่ยงขาว ก็จะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรานั้น เอาทำเสาหรือว่ามัดมันเห็นไหมครับ นี่สูงมากนะครับ ไม่ใช่เตี้ยๆนะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่คือกอพริกนะครับ สูงมากครับ สูงท่วมหัวผมไปแล้วนะครับ เห็นว่า มันก็ยังผลิดอกออกผลนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งๆที่อายุ 1 ปีไปแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังได้กินนะครับ นั้นถ้าเราปลูกกินเองนะครับ แล้วก็ ขายบ้างเล็กๆน้อยๆตามหมู่บ้านนะครับ แนะนำว่า โอ้โห ให้บำรุงนะครับ ตัดแต่งกิ่งทำสาวใส่ปุ๋ย ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ก็จะมีพริกกินตลอดทั้งปีหรือว่า ได้หลายปีนะครับ ไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ เห็นว่าพริกก็ยังสามารถที่จะ เจริญงอกงามได้ อันนี้จะเป็น ใกล้ๆพริกก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ที่ซื้อมาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วก็จะอายุประมาณ 1 ปีนะครับ ต่อไปเราก็จะมีปลา เก็บเห็ด มีพริก มีอุปกรณ์ในการแกงทุกอย่างอยู่ในสวนนะครับ จะพาไปชม พริกอีก บริเวณหนึ่ง ซึ่ง เกิดขึ้นมาเองครับ ตามที่บอกเอาไว้นะครับว่า เวลาที่เรา หว่านเมล็ดลงไปนะครับ เอาเมล็ดพริกมาโรยหรือว่ามันตกลงจากต้นแม่ของมัน มันก็จะเกิดขึ้นมาเอง ถ้า พื้นดินของเรานั้นนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีปุ๋ยมีน้ำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะปุ๋ยคอกมาหว่านนะครับ กล้วยหอมคาเวนิตก็กำลังแตกกองามเห็นไหมครับ นี่จะเป็นพริกที่ ผ่านการทำเสานะครับ แล้วก็กำลังผลิดอกออกผลชุดใหม่ เดี๋ยวก็จะเพิ่มปุ๋ยให้มันนะครับ มันก็จะ เพิ่มปริมาณผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ โอ้โห โซนนี้ก็เกิดขึ้นเองนะครับโซนนี้เป็นพริกที่เกิดขึ้นเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการทำสาวนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาชุดแรกนะครับ แล้วก็เก็บไปเก็บจะหมดแล้วก็ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงขาว ซึ่ง ข้อดีของมันก็คืออายุยืนและก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรานำไม้มาค้ำยันให้มัน มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นั้นใครที่อยากนั่งใต้ต้นพริกก็แนะนำว่า <laughs> ให้ปลูกพริกกะเหรี่ยงขาวนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งเล่นใต้ต้นพริกได้นะครับ นี่เจ้ารถถังก็มา สำรวจต้นพริกนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างต้องใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พริกต้นอื่นๆเล็กๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นเองใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ พอพื้นดินของเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ พืชพันธุ์ต่างๆ เมล็ดของมันตกลงสู่พื้นดินนะครับเห็นไหมครับกะเพราก็เหมือนกัน กะเพราในสวนก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ มันปลิวจากต้นแม่มาตกตรงนี้นะครับ มีปุ๋ยมีน้ำมันก็เกิดขึ้นเอง อันนี้ก็ทำการ โยนตัด ดอกของมันนะครับเมล็ดของมันที่แก่ๆนะครับ เอาทิ้งไว้ใกล้ๆโคนต้นนะครับรดน้ำเดี๋ยวมันงอกขึ้นมานะครับ มันก็จะงอกขึ้นมาเองเราก็มีกะเพรากินอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องปลูกนะครับ เกิดขึ้นเองนะครับโซนนี้กะเพราก็ ในสวนนี้ไม่ได้ปลูกกะเพรานะครับ ก็เกิดขึ้นเองเห็นไหมครับนี่ครับ มันจะเกิดเป็น โซนเดียวกันใกล้ๆกับต้นแม่ของมันนะครับ ต้นแม่มัน ปลิวละอองปลิวไปตรงไหนนะครับ มันก็จะเกิดตรงนั้นเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น กะเพราซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็ สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งทำสาวได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะ งอกงามขึ้นมากะเพราที่สวนนั้นอยู่ได้ปี 2 ปีเลยนะครับ ต้นแม่ของมันนู่นครับเห็นไหมครับ อยู่ด้านในกอกล้วยนะครับ อันนี้เพิ่งตายนะครับ อยู่ได้ประมาณปีกว่าๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่า กะเพราก็อายุยืนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ การทำเกษตรในยุคโลกเดือดนะครับ ซึ่ง วันหนึ่งมีถึง 3 ฤดู อากาศหนาวอากาศร้อนฝนตกในวันเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นสภาวะ อากาศที่ แปรปรวนเป็นอย่างมาก และตอนนี้ก็กำลังพูดถึงกันมากว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา ดังนั้นการที่เราจะ มีชีวิตรอดได้ในยุคโลกนี้ได้ก็คือ เราจะต้องมีอาหารกินนะครับ จะต้องมีสวนมีไร่มีนา มีน้ำมีโคกหนองนา เพราะอะไรเนี่ย ก็คืออะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บแล้วเราจะกินอะไรนะครับ เกิดสงครามเกิดขึ้นสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น เกิดภัยธรรมชาติภัยพิบัติเกิดขึ้นจะกินอะไร ดังนั้นถ้ามีสวนมีไร่มีนา ก็สบายใจนะครับว่ามีอาหารกินแน่นอนครับ